ของเล่นเพียบ
มากเลยเด้อ
นี่อุลตร้าแมนเต็มเลย
ดูช้าๆนะคะ ของแท้นะร้านนี้นะครับอยู่ที่ชั้น3เอ้ยชั้น4
คุณเพื่อนเพ่เริ่มตะแกต สวัสดีค่ะ
ตอนนี้น้องขุนพลอยู่ที่ร้าน YUMEYA ที่เทอร์มินอล 21 นะคะ ร้านนี้ก็คือขายของลิขสิทธิ์แท้เลยนะ มันมีทั้งวันพีซแล้วก็มาร์คไรเดอร์เนาะ แล้วมีอะไรอีก
กันดั้ม
มีกันดั้มด้วยตรงนี้นะคะไปเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
กันยาก
ของเด็ก
อุ้ยตัวนี้น่ารัก ดูสิ
กันดั้ม
นี่เนี่ย
ดังเท่าไหร่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
คันค่ำ คัน
นี่เรา
ค่ำ
คน ดูสิโอ้โหสวยงามมากเลย
นี่
อันนี้อะไรไอ้ชอปเปอร์ อันนี้เป็นแก้วน้ำ ไม่ได้ ห้ามจับอันนี้ห้ามจับนะข้างบนอ่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่
แล้วก็มีเสื้อที่พ่อซื้ออ่ะ เหมือนจะยี่ห้อเดียวกันเลยนะ
ก็เด็กของเด็กเหมือนกัน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่เลยเอ๊ะไม่ใช่อันนั้น150เอ้ย140ป่ะ
เท่ากัน
นี่วันพีซนี่ค่ะ
แม่มาดู
ตัวละ490 บาท เอ้ยลดเหลือ350ลดเหลือ350 บาท มีวันพีซมีหลายลาย
นี่ของรอ
เนี่ย
เสื้อของรอ
วันนั้นไปซื้อที่เดอะมอลล์ตัวเท่าไหร่ นี่ที่เห็นที่เดอะมอลล์
300ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
300ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ตัวละ150ทำไมเราซื้อสองอ๋อใช่ อันนี้350มีหลายลายเลยอ่ะ ข้างล่างเป็นลายอะไรเนี่ย อุ้ยอันนี้สวยนะ
กันดั้ม
สีเทา ผ้าใส่ดีแล้วเสื้อแขนยาวตัวละ1,490
นี่แม่ของเล่นเต็มเลย
แล้วของเล่นเพียบ
มากเลยเด้อ
นี่อุลตร้าแมนเต็มเลย
ดูช้าๆนะคะ ของแท้นะร้านนี้นะครับอยู่ที่ชั้น3เอ้ยชั้น4ชั้น4เทอร์มินอล 21 ที่โคราชนะคะ
ใช่ไม่มีชั้น
ไอ้มุก
นี่ตัวนี้น่ารัก อันนี้ของเด็กนี่ ไซส์6 ขวบไม่น่ารักคุณพล น่ารักมากเลย คุณพลคะไหนมาดูนี่สิ คุณพลคะไหนมานี่พ่อดูสิ อาหารหน้ามา
มันคืออะไรอ่ะ
มาร์คไรเดอร์มาร์คไรเดอร์วิสา
วิสา นี่มีชุดตั้งเยอะ
ชุดเพียบเลยอ่ะเป็นผ้าแบบยืด กระเป๋าแล้วข้างบนเป็นตุ๊กตาที่เอาไปกอด ที่เราจะเคยไปซื้อตุ๊กตานะ ตัวนี้ 400
นี่เข็มขัดแปลงร่างวิสา
เข็มขัดก็มีเหรอ
โฟเซ่
ใช่นี่โฟเซ่
นี่รองเท้าพวงกุญแจคุณพลคะ
ครับ
นี่ โอ๊ยมีกุญแจ
อันนี้ที่รองเมาส์ใช่ไหมข้างล่างอันนี้พวงกุญแจ
29 โอ้
129อันนั้นมันเป็นเข็มขัดแน่เลย
เข็มขัดเฉยๆก็คง
ถ้า
ขุนพลชอบตัวนี้หรือเปล่าหรือตัวนี้นะ
อาชีพเป็น
โซโล่มันจะนี้ครับ
ตัวนี้โซโลใช่ไหมขุนพลชอบโซโลแล้วก็ลูฟี่ น่ารัก ตอนนี้นะคะน้องขุนพลอยากได้มี2แบบนะก็คืออันนี้ มันเป็นหน้ากากแล้วก็เสียบการ์ดเข้าไปแล้วพลังมันจะขึ้นนะเนี่ยวิธีการเล่นอย่างนี้น้องขุนพลครับดูก่อน นี่หน้ากากมีให้เลือก3แบบใส่การ์ดเข้าไปแล้วพลังจะขึ้นตรงนี้เหรอยังไม่เคยเล่นเหมือนกันแล้วก็อีกแบบนึงก็คือตัวนี้ ตัวต่อสินค้าราคาพิเศษ อะไรนะ
แม่ถ้า
ดั้ม
กันดั้ม
กล่องไหนมันมีเครื่องหมายถูกตรงเลขนั้นแสดงว่าอันนั้นแหละเราจะได้กล่องนั้น
แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นตัวไหน ใช่ ก็คือดูอะไรที่มันไม่แพงในร้าน ก็มี2แบบเนี้ย
ก็
ในหน้ากากมี2แบบมี3แบบให้เลือก1 2 3แต่ถ้าเกิดอันนี้มีหมายเลข3หมายเลข 5
มีไปเยอะเลยจากข้างล่าง
ให้น้องขุนพลเลือกก่อนนะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งกวนสมาธิ
คุณอยากได้อะไรลูก อยากได้อันนี้ใช่ไหม
เอาอยากได้นี้เหรอเอาสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองเป็นตัวอะไร
ก็โฟซี่นั่นแหละ
มันมีชื่อไม่มีเนาะ
มันเป็นชุดของมันอ่ะชุดสีเหลืองอ่ะ
สีแดง ให้พลลองจับ ลองดู
เป็นมือ
ชอบเหลืองนะ
สีเหลือง
หรือเอาอะไร
สีเหลืองอิเล็กสแตทเป็นไฟฟ้า
สีแดงมากกว่า
สีเหลืองเป็นไฟฟ้าสีแดงเป็นอะไร
สีแดงเป็นไฟ
สีแดงเป็นไฟสีขาว
มันชอบไฟฟ้า
นะครับสีเหลือง
สีขาวเป็นอะไร
สีขาวเป็นไอชุดปกตินั่นแหละ
ชุดปกติ
ชุด
แล้วแต่
มันชอบ
normal
น้องขุนพลเลยค่ะ
ไฟฟ้า
โอเค
ก็
ครับ ไหนคนโชว์ที่ลูก คนเลือกอะไรครับ
ไฟ
เลือกสีเหลืองนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นเป็นยังไง
พวกนี้139
อุลตร้าแมนเอ็กซ์ไง
แต่ว่าตัวนี้สวยมากเลยเนี่ย
มีวอกกี้ทอกกี้
อันนั้นเป็น สัตว์ประหลาดไหม
เขาทำดูสวยอ่ะตัวนี้สวย
นี่มีวอกกี้ทอกกี้ด้วย
ใช่ แบบ เดี๋ยวน้องขุนพลจะชวนพี่ๆไปวิ่งมินิมาราธอนนะคะ ที่สวนลุมนะ เรามีที่พักอยู่นะ ถ้าเกิดใครอยากไปไปเจอกันได้นะคะ วันที่ 28 พฤษภา เนาะใช่ไหมคะ เนี่ยมันมีอะไรเนี่ยประเภทมาตรฐานเนี่ยคือไปวิ่งเป็นแบบครอบครัว
จ้ะ
ก็คือสามมันได้เสื้อ3ตัว แล้วก็เหรียญ
ได้เหรียญแล้วก็ได้เบอร์เสื้อ
แล้วก็ได้เบอร์นะคะ ซึ่งอันนี้คือที่เราเล็งไว้อันนี้
พิเศษ นะ
แล้วก็เสื้อน่ะเลือกได้ใช่ไหม
พิเศษ
เสื้อเลือกได้แบบนึง
ใช่เป็นทีมสองทีม จะเลือกเป็น
ก็คือถ้าเกิดเราได้3ตัว เราก็จะเลือกในนี้
ใช่
ว่าจะเอาตัวไหนใช่ไหมคะ แล้วก็ของรางวัลเหรอ อันนี้อะไรเบอร์
เข็มขัด
ได้เข็มขัดด้วย ได้เหรียญด้วย เหรอ
ใช่
โอ้โห สุดยอด แล้วก็ประเภทเฮนชินไรเดอร์ <laughs> มีเฮนชินไรเดอร์ด้วยอ่ะ คืออะไร มันจะแพงกว่า
มันจะได้อันนี้เยอะได้อันนี้ด้วยไง
มันจะได้อันนี้ มันจะได้อันนี้ ถ้าเกิดเป็นเฮนชินอ่ะ จะได้เป็นกระเป๋าหรือว่าสายคาด
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดใครจะไปคนเดียวนี่ มี rate 650
อืม 500
10 กิโล 5 กิโล 650 2.5 นี่คือ 1,700 เป็นแบบครอบครัว น้องขุนพลเคยไปแล้ว 3 กิโลเนาะ น่าจะได้ อยู่ที่สวนลุมนะ อ้าว อันนี้คือมาชวนเพื่อนๆ เดี๋ยวขุนพลจะไปจ่ายตังค์ละที่เรื่องมา
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย